อ่ะไอ้เข้เหรอตัวนี้ <laughs>
Here we go.
มาอีกแล้วตัวนี้ ทำไมมีผลไม้ด้วยวะเนี่ยรอบนี้ นี่เนี่ย แจ๋ว ปู ฮึบโอ้ย เดี๋ยวโดนเราเดี๋ยวโดนเรา เจอแน่แกเจอแน่นี่เน่นี่เน่ กดไป กลับฮะ ฮึบ ฮึบ โอเค ทีนี้ กุญแจอยู่ข้างล่างเหรอ อุ้ยอุ้ย ถ้าเราจะเอาเห็ดป๊อกต้องไม่ทำให้เขาตาย เฮ้อ อ่ะ ไป โอเค ไปยังไงวะเนี่ย โยนได้หรือเปล่า โอ้โอ้ ไม่ทันมั้งอย่างงี้5 วิ 4 3ทันวะทันวะ อึ๊บมา มา ไป นี่เน่ เก็บมา ตรงนี้อาจจะต้องรอนะฮะ เงียบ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  แล้วพี่แกยังไม่ยอมลงมาด้วย เงียบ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  เงียบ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  เฮ้ย <laughs> เต็มหัวกันเลยทีเดียว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ชึบชึบ โอเคไป อึ๊บ เงียบเงียบเงียบนี่เน่นี่เน่ เราจะไปเอาตรงนี้ฮะ นี่แน่เอา นี่แน่ ไปแล้วเรียบร้อย 5ตัวแล้ว
Oh yeah!
ในโซนป่านะฮะ เหลือแค่ด่านเดียว มา
Here we go!
ไปทึบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกไฟเฮ้ย ทึบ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 เฮ้ยขอก่อนหน่อยว้าย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ซึบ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 โอเค เกาะหางมันเอ้าไม่เกาะเรา มาริโอ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค <laughs> เขาจะคว้าช้ากว่าเชือกหรือ อ่ะ ไม่ได้นะไม่ได้นะเดี๋ยว ต้องให้ลิงเดินมาก่อน เราจะใช้ความสามารถของลิงด้วย ปัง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 ล่วงลงไปเรียบร้อย ลงชื่อเอาทำไมลงช้าจัง นี่นี่นี่ เราจะเอาอันนี้ด้วยนะฮะ รอ ชึบขวา แล้วก็ ปึ๊บ นี่ไปลงไปข้างล่าง อันนี้ เฮ้อ โอเค โอเคไป มาแล้ว บึบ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  มาแล้ว ยังไงฮะ ไม่แน่ใจนะ ไปดูก่อน ไม่เก็บมาก่อนระดับแรก ตึงตึง นี่ ไม่ได้นะเดี๋ยว เฮ้ยวายหอมหมอบเอาก็ได้ดีกว่า <laughs> คิดเยอะคิดเยอะนะ <laughs> จะไปตีลังกาหลบ บ้าบอ อย่านะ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  <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไป โอเค ทีนี้เราจะไม่กดสีเหลืองนะ ได้ปะวะ ยังไงก็ไม่ได้แฮะ ลงรู้สึกว่าจะรูดเส้นเดียวถนัดตรงนี้ work กว่า ฮึบ โอ้เดี๋ยวนะ ถ้าเราจะเอาครบนะตอนเนี้ยตรงเนี้ยได้แล้วล่ะ แต่ว่าเราจะ เอากล่องนู้นด้วยนะฮะ ไม่ได้ว่ะ ยังไงก็ต้องไปเปิดสีแดงนะ เฮ้ย อุ้ยเกือบโดน ไปได้ปะฮึบอุ้ยพ้นโอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า บ้าบอ ยังไงก็ต้องใช้สีแดงฮะ เพราะงั้นเราจะไม่กดสีแดง จริงแล้วเราไม่กดมันก็ ไปไม่ได้เปล่าวะ ปึ๊บ ไม่ เอ้า โอ้โห ไม่ได้วะเจ้าหัวหมอเราเหยียบ เราเหยียบเหลืองก็ฟาวก็สีแดงก็หายเหมือนกัน เราต้องเหยียบอีกทีหนึ่ง เราเหยียบ นี้ก่อนแล้วก็ เหยียบอันนี้ แล้วก็กลับ ปึ๊บ ลง ตอนนี้สีแดงนะ ไปฮะเก็บสีแดงก่อน นี่ ตรงนี้ตึง ตึงไม่ได้ไม่ได้โอเค แล้วก็ รอก่อนรอก่อน ปื๊ด ซึบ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  โอเค ไป มา เรียบร้อยนะ เข้าสู่สภาวะปกติตึง เก็บเห็ดป๊อกมาด้วย หมอบหมอบหมอบ เฮ้ยโอ้ยเกือบ ฮึบ อ่ะ ผ่านเถอะ ฮึบโอเค โอ้โห เรียบร้อย ฮู้ฮู้ ต่อไปเราต้องพาพวกนายเข้ากล่องนะ มา เออ <laughs>
Let's go, little guy.
มาโยนให้ดีๆเอามาวางให้ดีๆก็ได้ เราก็ขึ้นบน ซึบ แล้วก็มานี่ แล้วก็โดด ตึ๊บ เก็บมาก่อนโอเค อ่ะ มา ถึง พวกนายก็กระโดดขึ้นมาซิ <laughs> โอเค อันนี้ โอเค ไปไงวะเนี่ย เฮ้ย
Mamma mia!
<laughs> ไม่ได้ อ่ะ โอเค มารวมกัน มันก็โดนขังดีวะ <laughs> มานี่ โดนมา อาจจะต้อง อย่างนี้ได้ไหม โอ้ โหไม่ได้อะฮะ เราต้อง ลง พวกนายอยู่นั่นแหละอยู่ข้างบนนั่นแหละ ไม่ต้องตามมา นั่นแหละ โอเคแล้วก็ปุ๊บ เข้ากล่องนะ ไป โอเค จึงเอา ตรงนี้ต้องขึ้นแบบฮึบ ฮู้เดี๋ยวนะ ทู ฮู้ ไปยังไงวะเนี่ย โอเค โอ้โห เชือกข้างบนคืออะไร ลองแล้วเหรอ6 ตัว
Oh yeah!
ฮุกะฮุกะฮุกะว้าว คราวนี้อะไรฮะ โอ้คราวนี้อยู่ล่างเว้ย อุ้ย มันส่งจระเข้มาด้วย เอ้ย นี่ไง อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ทำไมเยอะแจ๊ะจัง นิสัย นี่ไอ้ เดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวก็โดน รอเอากล้วยนี้ดีกว่า ไอ้แน่ โอ้โดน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  เฮ้ย อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง โอเคโอเค เฮ้ย นี่นี่แน่ฮู้ฮู้ฮ่าฮ่า โอ้ยโมโห ไปดีกว่า <laughs> หกตัวครบเลยนะ
Oh yeah!
Perfect ฮะ โอ้เย่
Oh yeah!
Donkey Kong Jungle Clear ตามมาใส่ไฟ Mountain นะฮะหุบเขาไฟ ภูเขาไฟ
Oh,
โอ้
come back!
หยุดก่อนเท่กลับมา